สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าตายชนบทมาแล้วเพื่อนๆมาวันนี้จะไปงาน จะว่าวันเกิดมันก็ไม่ใช่หรอกเขาเกิดหลายวันแล้วจริงๆก็คือว่าจะนัดเจอกันทุกปีเนาะเดี๋ยวไปบ้านเขาเขาก็มาบ้านเราอะเนาะ เดี๋ยวยายจะถ่ายถนนหนทางให้ดูแต่ที่บ้านเขาคงไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกเนาะเพราะว่าฝรั่งเขาเป็น เขาอะไรนะเขาเรียกอะไรนะโลกส่วนตัวสูงเดี๋ยวจะถ่ายถนนหนทางให้ดูนะคะนี่ไป เดี๋ยวไปขึ้นรถกันนะคะ นี่นะคะ
Über diese englischen Wochen so gut wie nur was drüber wegzukommen, möglichst ohne Blessur.
ถนนหนทาง เพื่อนๆ พอดีอู้ ไอ้นั่นสวยเนาะก้อนเมฆสวย มันครึ้มครึ้ม เพราะว่าแบบนี้มันก็ต้องครึ้มอยู่แล้วเนาะเพราะก้อนเมฆมันไปบัง แดดเนาะ สวยไหมเพื่อนๆ นี่ ให้ดูเถอะอันนี้ยังไม่ถึงทางด่วนนะคะทางธรรมดา ทางธรรมดาอย่างนี้ก็ขับได้แค่100แต่แฟนยาย ขับ100อยู่เนาะ ทางด่วนก็แล้วแต่คุณจะขับนะคะทางด่วน เนาะ สวยไหม ช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบว่าทุกอย่างกำลังสวยขวามือนี่น่าจะเป็นปลูกมันฝรั่งนะขวามือ เฮ้ยแว็กเซนเหรอสุรกว่ากราดเฮีย
Ja.
นี่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นทางด่วนแล้วนะคะ นี่ขึ้นทางด่วนทางด่วนนี่เขา เก็บแต่ รถใหญ่นะคะรถอะไรนะรถพ่วง แต่เขาไม่ได้มาเก็บแบบบ้านเรานะเขาจะเอาใช้เรดาร์จับเอา ค่าผ่านทาง เราเขาไม่เก็บ เขาเก็บแต่รถใหญ่ๆรถพ่วง นี่นะคะแล้วแต่คุณนะคะคุณจะขับเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณนะคะ แฟนยายขับไม่เร็วหรอก
Oh, viel Verkehr jetzt.
วันนี้รถเยอะเพื่อนๆทุกทีไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือแบบว่าเขาเพิ่ง จะแบบว่าอะไรนะเปิดให้เพิ่งจะเปิดนะเหมือนบ้านเราอะนะเปิดแบบว่าให้ไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ คนเขาก็เลยแบบ ได้ออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่อันนี้คือทางด่วนนะคะ ดูก่อนในร้าน เอเชียไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายเปล่าคงไม่ได้ถ่ายหรอกยายก็รีบเองนั่นแหละ รีบซื้อแล้วก็เดี๋ยวรีบกลับอีกอะไร เนาะ คือว่าแฟนยายจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมยายบอกย่าว่าขอเวลา1 ชั่วโมงนะว่าอย่างเงี้ยไปซื้อของในนั่นน่ะ ผลสุดท้าย ทำโน่นทำนี่เห็นไหมไม่ได้1 ชั่วโมงหรอกในร้านในนั่นน่ะ ไม่มีเวลาดูโน่นดูนี่นะไปถึงก็รีบดูรีบดูเดี๋ยวก็รีบไปเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเลยเวลานัด นี่ยายได้เวลานิดเดียวเองเพื่อนๆขับเร็วไม่ได้ เพราะว่าดูดิเนี่ย รถเยอะรถเยอะ ขับได้ประมาณ130 140เลย จะได้เวลาเยอะขนาดไหนเนาะ จะได้อะไรมามั่งเดี๋ยวยาย ไปถ่ายให้ดูที่บ้านแล้วกันเนาะในร้านสงสัยไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก Jetzt ich habe ein bisschen gehört. โน่เบนี่
Wie viel Geld?
เนาะทางด่วนแบบทางด่วนบ้านเขาก็จะแบบนี้แหละเนาะไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยว ไปในเมืองเดี๋ยวยายถ่ายให้ดูใหม่เนาะ จังหวัดที่ยายอยู่นะ เข้าไปในจังหวัด ก็จากนี้ไปโน่นก็เกือบ100 กิโลเมตรนะเพื่อนๆ นี่นะคะลงแล้วลงจากทางด่วน ยายจะถ่ายให้ดูเนี่ยภูเขาเนี่ยภูเขาเนี่ย พวกแบบเนี้ยเขาขยะนะ เขาเอาขยะมากองไว้คือขยะ พวกรื้อบ้านเก่าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆพวก ก้อนหินก้อนกรวดก้อนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เขาก็มากองแล้วเขาก็ถมดินแล้วเขาก็ปลูกต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยแบบเนี้ย ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไป ร้านเวียดนาม ไปซื้อข้าวสารซื้อน้ำปลาไปซื้อน้ำปลา ถนนธรรมดานะคะอันนี้ เดี๋ยวเข้าไปในเมืองเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอันนี้มันยังอยู่นอกๆอยู่นะ จังหวัดไลป์ซิกนะคะ Provinz ไลป์ซิกนี่ Provinz oder was?
Stadt Leipzig.
นี่เพื่อนๆหมดไป ประมาณ 4,000 กว่าบาท <laughs> รอแฟนเอารถมารับนะ รอแฟนยายเอารถมารับ เนี่ยข้างในจะเป็นแบบเนี้ย นี่นะคะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเพื่อนๆในหมู่บ้านแถวนี้ส่วนมากอันนี้ยังไม่ถึงนะ เขาจะ รั้วของเขานะจะมีแต่ ต้นไม้นะ เขาจะไม่มีกำแพงมีอะไรแบบบ้านเรานะ ไปข้างหน้าเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย อันนี้ก็คือคอนโด อพาร์ตเมนต์คอนโด เห็นไหมเนี่ยมีแต่รั้ว เขาตัดโอ้โห เขาดึงเชือกตัดอย่างดีเลยนะมันตรง เนียบเลยนะ เห็นไหมไม่มีกำแพงเหมือนบ้านเราหรอก บ้านเราก็จะมีแต่กำแพงปูนเนาะ อยู่นี่เนี่ยหมู่บ้านเนี้ยสวยไหมเห็นไหม เขาทำปลูกสวยเลย โอ้เหียหน่อยเฮ้า เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูก็ตื่นเต้นเห็นบ้านใหม่ <laughs> เห็นคนสร้างบ้านใหม่ตื่นเต้นกำลังจะพูดอยู่ เมืองเรานะ ยากที่จะเห็นเขาสร้างบ้านใหม่นะเพื่อนๆ คือบ้านเขามันอยู่ได้นานอะเป็นร้อยร้อยปีหลายร้อยปีนะ ไม่ค่อยเห็นแล้วเขาก็ไม่ได้ให้สร้างตามอำเภอใจเนาะ เขาไม่ให้สร้างตามอำเภอใจไงก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีบ้านหลังใหม่นะ ดูดิ Ich kann nicht mehr genau. Andere Seite, huh? Ja.
Zigmal schon lang gefahren da.
This is immer, aber ich immer vergessen. แฟนยายบอกมาบ่อยจะตายจำไม่ได้บอกจำไม่ได้ก็มันจำไม่ได้จริงๆเนาะ ได้ถ่ายคลิปป่ะเนี่ยนาฬิกามันเดินไหมอู้เขาชมมาวีฟิออโตเนอะคนเยอะรถวันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้โอ้คนเพียบเลยเพื่อนๆนี่
Extra.
extra
1000.
ฮะ นี่ zusammen
Ja, war mit Pfeiler und das ungefähr 1000.
โอ้นี่ mit diese ฮะ นี่ ยายจะมาบอกว่าเนี่ยไอตัวเนี้ย
Das mit hier mit denen
แค่เนี้ย
zwei und das mit diesem Pfosten.
เนี่ย extra
Insgesamt 2000 Holz, das extra.
โอเค เนี่ย
Denke ich, wenn ich es richtig verstanden habe.
ประมาณ 70,000 เพื่อนๆดูเนี่ย เนี่ยทำด้วยอะไรด้วยเนี่ยทำตัวนี้กับตัวเนี้ย ประมาณ 70,000 บาทดูเพื่อนๆเอาไว้เก็บพวกอันเนี้ยดูดิคนเขามีตังค์นะ ดูเนี่ย เอาไว้เก็บเครื่องมือทำสวนทำอะไรเขาเนี่ย ดูเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยคนมีตังค์ <laughs> อันนี้ต่างหากอันนี้ประมาณ30,000กว่าบาทเนี่ยเฉพาะไอเนี้ย นะ บ้านยายเอาไว้ในโรงเก็บรถ เนาะนี่ ยายจะเล่าให้ฟังเนาะยายเคยเล่าให้ฟังอยู่น้องชายแฟนยายนะเงินเดือนเยอะกว่าแฟนยายตอนทำงานนะเงินเดือนเยอะกว่าแฟนยายแต่ว่า ไม่มีเงินเก็บ เงินเก็บไม่ <laughs> เพราะว่าเนี่ยแหละเขาแบบคือเขา เนี่ยเห็นไหมเขาอย่างเงี้ยนะโอ้ยมันบอกไม่ถูกนะเพื่อนๆเนี่ย เขาซื้อมาทำ เห็นไหมของเขาไม่เหมือนบ้านยายมีอะไรก็ใช้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบใช้เงินคนละแบบคนละอย่างกันเนาะ เนี่ยอันนี้มันก็เขาซื้อคือเขาอยากได้ให้มันสวยงามนะไอโรงเก็บผักเขาก็มีนะแต่เขาก็ <laughs> ไม่ได้ปลูกอะไรนะ โรงปลูกผักโรงปลูกผัก อันนี้ของเล่นหลานชายนานๆมาทีนึงเนี่ยหลานชาย เนาะ นะ อันนี้ก็ไอ้นี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ที่รมควัน ที่รมควันเขาซื้อมาอีก <laughs> นี่ นี่เครื่องมือเขาเครื่องมือสวนเครื่องมืออะไรเด้อ นี่ ไม่เหมือนบ้านยาย อิเละเขะค่ะมีระเบียบส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือใหม่มันยังไม่เต็มแต่จริงๆแล้วส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะคนเยอรมันอะ โอ้โหที่เก็บเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะเพื่อนๆจริงๆจริงๆ อันนี้แค่น้อยๆอันนี้แค่ไม่เยอะโอ้ยถ้าเป็นข้างบ้านยายนะเพียบ เนาะ นี่คือสวนบ้านเขา ถ่ายให้ดูแค่นี้แหละนี่กลับแล้วเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะคะเพื่อนๆอยู่ในเมืองกำลังออกจากบ้าน4 ทุ่มไม่ใช่ว่ามันสว่างไฟนะมองดูท้องฟ้านะมันยังสว่างอยู่ เป็นเวลา4 ทุ่มตอนนี้ เห็นไหม เนี่ยออกจากบ้าน น้องชายแฟนมา เนี่ย เห็นไหมยังสว่างอยู่เลยต่อไปก็ยังสว่างจนถึงกลางเดือน วันที่22 มิถุนาจะสว่างนาน นะ เห็นไหม4 ทุ่ม อยู่ในบ้านยายยายไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า4 ทุ่มยายอยู่ในบ้านนะ ก็เลยไม่คืออยู่ในบ้านแล้วก็ บานเลื่อนมัน ลื่นลงยายก็เลยแบบว่าไม่ได้เห็นข้างนอกอะนะคือเหมือนกับว่า หน้าต่างมันปิดหมดนะ เนี่ยยังสว่างอยู่เลยเห็นไหม นะท้องฟ้า เห็นไหมยังสว่างอยู่เลยเนาะเพื่อนๆอันนี้ตรงเมื่อกี้ยายถ่ายแบบว่ามันเมื่อกี้มันไม่มีไอ้มันมีไฟเนาะอันนี้มันไม่มีไฟเนาะตรงนี้เห็นไหม มันยังมองเห็นสว่างอยู่เลย4 ทุ่มอีกนิดๆ4 ทุ่มกับอีก2 นาที เนาะอันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆเดี๋ยวถึงวันที่21เดือนมิถุนายนน่ะสว่างนานที่สุดเนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆ อันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆว่ามันยังสว่างอยู่4 ทุ่มเยอรมัน นะคะนี่เห็นไหมมองเห็นหมดเลย อันนี้ จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เห็นไหม นี่ทีนี้นี่เข้าทางด่วนแล้วเพื่อนๆนี่ทางด่วนเต็มตัวแล้วนะคะ เอาโตบาน ทางด่วนภาษาเยอรมันเรียกเอาโตบาน บรรยากาศกลางคืนให้ดูนิดนึง <laughs> ต่อให้อีกนิดนึงเพราะว่าไม่ กลางคืนไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเท่าไหร่เนาะ ให้ดูนิดนึงกลางคืน